ดีครับ วันนี้เกษตรสุข by Pawin เนี่ย เราจะแนะนำเรื่องของการขยายพันธุ์มะขามเลื้อยหรือมะขามน้ำตกนะครับ ก่อนที่เราจะไปขยายพันธุ์เนี่ย เรา มาดูว่ามะขามน้ำตกเนี่ยจริงๆมันมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดียนะอันนี้ที่มันเลื้อยไม่ใช่เราดัดเนี่ยมันเป็นโดยธรรมชาติของเขาเลยนะเขาจะเลื้อยลง
อ๋อ
บางคนก็เรียกว่ามะขามเลื้อย บางคนก็เรียกว่ามะขามน้ำตกหรือมะขามย้อยก็เรียกได้หลายชื่อนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นไม้กระถางไม้ตกกระถางนะครับ มันก็จะจัดทรงง่ายๆ เราไม่ต้องไปดัดอะไรมากเพราะว่าโดยธรรมชาติเขาก็จะตกกระถางอยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายต้นนะที่ทำนะ ก็วันนี้เราจะ แนะนำวิธีการขยายพันธุ์ มะขามนะโดยการก่อกิ่งนะครับ เราจะเก็บยอดพันธุ์ดีของมะขามเลื้อยนะเพื่อที่จะเอาไปเสียบนะครับ เราก็อาจจะเลือกกิ่งที่มันมี ความสมบูรณ์แล้วก็กิ่งที่เราอยากจะตัดออก เพราะว่า ทรงเดิมที่มีอยู่เราก็ต้องให้มีความสวยงามด้วยนะครับอันนี้ผมจะตัด
อือฮึ
นี่นะจัดทรงไปด้วยนะครับ จัดทรงไปด้วย นะเราก็ได้ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ได้น่าจะได้ประมาณถึง6ต้นแล้ว
โอ้อันนี้คือกิ่งที่อาจารย์จะเอาไปทำเหรอคะ
นะประมาณนี้ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำนะครับ
อ๋อจากยอดพันธุ์ดีต้นนี้ที่ก็ตอนตัดก็คือทำให้มันสวยไปด้วยโอ้สวยเนาะ แล้วก็ได้ยอดพันธุ์ดีไปด้วยเดี๋ยวไปดูวิธีการกันค่ะ ไป
วิธีการต่อกิ่ง มะขามนะหรือการขยายพันธุ์มะขามเนี่ยเขาจะนิยมทำโดยการทาบกิ่งกับเสียบกิ่ง นะครับ จริงๆแล้ววิธีการเสียบกิ่งเนี่ยที่เราจะสาธิตให้ดูเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับหลายพืชนะทั้งส้มมะม่วง
อืม
นะครับ ขนุน มะขามเนี่ยสามารถทำได้นี่อุปกรณ์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ยเราเรียกว่าต้นตอ นะต้นตอมะขามนะครับซึ่งต้นตอเนี่ย ก็อาจจะ ปลูกเพาะเมล็ดจากการเพาะเมล็ดได้สัก6 เดือนถึง1 ปีนะมีขนาดเท่ากับประมาณสัก3 ถึง 5 มิลนะฮะ3 ถึง 5 มิล ก็ต้นตอนี่จะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่เป็นระบบรากนะดูดน้ำดูดแร่ธาตุอาหารแล้วก็พยุงต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือยอดพันธุ์ดีนะครับในที่นี้ของเราก็คือยอดของพันธุ์มะขามเลื้อย นะครับ ก็เช่นกันจริงๆนะเราอยากจะเสียบพันธุ์มะขามอะไรก็หายอดพันธุ์ดีมานะครับส่วนอุปกรณ์อื่นนะอย่างเช่นกรรไกรนี่ก็เอาไว้สำหรับตัดกิ่ง นะครับ แล้วก็จะมี มีดนะครับมีพลาสติกนะครับแล้วจริงๆมี ถุงพลาสติกนี้เราเรียกว่าถุงอบนะครับพอเราเสียบแล้วเราก็จะอบ ความจริงเสียบ กิ่งมะขามเลื้อยเนี่ยถ้าสามารถทำให้ต้นตอมัน สูงมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลื้อยลง นะครับแต่ถ้าต้นตอเราเตี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับพอมันแตกยอดเนี่ยเราใช้ไม้ดามมันขึ้นนะขึ้นสูงก่อนพอสูงระดับที่เราพอใจแล้วเราค่อยปล่อยให้มันตกลงนะครับ วิธีการนะครับเราจะใช้วิธีการแบบเสียบลิ่ม นะครับ นะ ก็ผ่าตรงกลางนะครับ ค่อยๆผ่านะนี่เราชี้ปลายมีดลงนะยาวประมาณสัก ครึ่งนิ้วถึง1นิ้ว นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งด้วยนะถ้าขนาดกิ่งใหญ่ก็อาจจะใช้ประมาณ1นิ้วส่วนการเฉือนยอดพันดีก็ทำเป็นรูปลิ่มนะนี่เราก็จะเฉือนนี้นะครับนะถ้าเราเฉือนครั้งแรกถ้า มันยังเรายังไม่พอใจเราต้องมาเริ่มตรงจุดแรกเลยนะเพื่อให้มันแผลมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง นะครับเฉือนให้เป็นรูปลิ่มแบบนี้นะเป็นรูปลิ่มอันนี้อาจจะหนาไปนิดนึงอาจจะทำให้เป็น รูปลิ่มนะอันนี้ก็ได้แล้วครับอย่างเงี้ยนะ เป็นรูปลิ่ม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาเสียบโดยให้ ชิดด้านใดด้านหนึ่งในกรณีที่ต้นตอกับ ยอดพันธุ์ดีเนี่ยมันไม่เท่ากันอันนี้ผมจะชิดด้านนี้ นะครับเพราะว่าส่วนที่จะ
อืม
ติดกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นส่วนของเนื้อเยื่อเจริญ มันจะอยู่ระหว่างเปลือกกับเนื้อไม้ นะครับ
อืม
ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยถ้าเราชิดกันเนี่ยก็ถือว่าเนื้อเยื่อเจริญของ ต้นพันธุ์ดีกับ ต้นตอเนี่ยยอดพันธุ์ดีกับต้นตอนี่ก็ถือว่าตรงกันแล้วก็ จัดให้มันชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็พันประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เราจะทำอีกต้นหนึ่งนะอีกต้นหนึ่ง
โอ้ผ่านไปแล้วหนึ่งต้นเร็วมาก
ต้นนะ จริงๆแล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันน่าจะไม่เกิน1 นาทีถ้าทำนะ
อืม โอ้ professional สุด
ครับ ครับอันนี้เอาสูงหน่อย แต่สูงมากขนาดไหนเราก็ต้องดู ไอ้ถุงพลาสติกเราด้วยนะ
ๆอือฮึ
บางทีมันไม่หุ้มนะครับ มันหุ้มไม่พอนะสูงมากเกินไปเนี่ยก็เช่นกันนะผ่านี่ต้องระวังมือหน่อย นะครับ
ขอดูผ่าใกล้ๆ
ผ่าให้มันได้อย่างเงี้ยนะ
อื
ครับ
ม ขอดูทางนี้หน่อย
ก็จริงๆกะเอาก็ได้นะถ้ามีดเรา กว้างขนาดนี้นะเราเลยมีดไปนิดนึงไงก็เป็นแผลของ ต้นตอ นะ แล้วส่วนยอดพันธุ์ดีเราก็เอาแผลที่มันใกล้เคียงกันเลยนะตัดอย่างเงี้ยนะความจริงแล้วให้เรา นอนมีดอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราตั้งมีดแผลจะสั้นถ้าเรานอนมีดแผล จะยาว นะนอนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยลากกิ่งนะโดยลากจากตรงโคนมีดไปถึงตรงปลายมีดนะเราใช้ คมมีดทุกส่วนเลยนะฮะ ก็นะได้แล้วนะนี่ก็เป็นรูปลิ่ม นะครับ ทีนี้ก็เช่นกัน ชิดใดด้านใดด้านหนึ่งนะอันนี้ก็ต้นที่สองละอันนี้ผมจะชิดด้านนี้นะเห็นไหมชิดด้านนี้แผลก็ เสียบให้มันสุดเลยนะคืออย่าให้เหลือรอยแผลไว้นะแล้วหลังจากนั้นก็พันด้วยพลาสติกบางคนก็อาจจะพันด้วยเชือกฟางก็ได้ นะครับ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งผมจะลอง ทำพันด้วยเชือกฟางนะ เดี๋ยวเขาปิดนิดหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยนะ
อืมเสร็จละ
เสร็จแล้ว ครับนี่เราจะใช้เชือกฟาง นะครับมัด สำหรับคนที่ไม่ถนัดพันพลาสติก เรียกว่ามือใหม่นะก็ผูกเชือกฟางไว้อย่างนี้ก่อนนะ เชือกฟางไว้อย่างนี้นะเป็นสองกระป๋อไว้ นะครับ จากนั้นเราก็จะผ่า ต้นตอนะครับ ก็ ผ่าตรงกลางเหมือนกันนะครับ มะขามนี่ถือว่ามันเนื้อมันไม้มันแข็ง ฤดูกาลที่เหมาะสมสำหรับการต่อกิ่งนี่จะเป็น ฤดูฝนหรือปลายร้อนต้นฝน
อืม
จะเป็นฤดูกาลที่ดีนะครับ
ทำไมคะอาจารย์
ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย มันจะ อุณหภูมิมันต่ำและการเชื่อมของรอยแผลเนี่ยมันจะ
อืม
ช้านะใช้เวลานานการแตกยอดก็ช้าด้วยนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะทำเป็นรูปลิ่มนะ
อืม
เป็นรูปลิ่ม แล้วก็เสียบเข้าไปนะ ชิดด้านใดด้านหนึ่งเช่นกันนะแล้วก็ ดึงเชือกฟางมาครับอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ผูกเงี้ย
อ๋อ
นะ อย่างนี้นี่ก็จะแน่นนะแต่ว่าเวลามันติดแล้วเราต้องแกะเอาเชือกฟางออกนะครับถ้าเราไม่แกะเอาเชือกฟางออกมันจะคอดจะกิ่ว บางคนเนี่ยเขาใช้หลอดกาแฟ ตัดแล้วลูดลงไปพอเสียบกิ่งแล้วลูดหลอดกาแฟไว้นะในขนุนเนี่ยเขาก็มีการทำกัน
อืม
นะครับ เอาละทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วนะฮะเราเสียบได้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไป ใส่ในถุงอบ
อืมเพื่ออะไรคะอาจารย์
นะครับใส่ในถุงอบ เพื่อลดการคายน้ำเพราะว่าใบจะมีการคายน้ำ
อืม อือฮึ
นะครับจะใส่ไว้ในถุงอบเนี่ย ประมาณ1เดือนถึงเดือนครึ่ง ขึ้นอยู่กับ อายุของต้นตอฤดูกาลชนิดของพืช
อืม
อย่างขนุนเนี่ย3 สัปดาห์นี่ติดละ
อืม
3-4 สัปดาห์ติดแล้วมะขามเนี่ยใช้เวลาสักเดือนกว่า ถ้าเป็นลำไยลิ้นจี่เนี่ยใช้เวลานานนานกว่านั้นบางทีใช้เวลาเดือนครึ่งถึง2 เดือนนู่นนะครับเอาละเราจะ เอาไปในร่มลำไรนะที่ร่มลำไรนะครับ เราก็จะเอามาใส่ใน ถุงอบ
ค่ะ
นะครับ
ต้องเขียนวันที่
ก็ก่อนใส่ถุงอบเนี่ยเราจะต้องเขียนวันเดือนปี
อ่า
ที่เราทำแล้วก็นับไปอีกประมาณเดือนครึ่งอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องสังเกต การแตกยอดของ
อืม
ต้นไม้ด้วยประกอบกับ
อืม
ระยะเวลาที่เราเสียบหรือระยะเวลาที่เราใส่ไว้ในถุงอบ นะครับจริงๆแล้ว ก่อนใส่ถุงอบเนี่ยเราต้องรดน้ำให้ ชื้นก่อนเพราะหลังจากนั้นเราจะไม่รดน้ำอีกนะจนกว่ามันจะ
อืม
ติดจนกว่าจะออกจากถุงพลาสติกตรงนี้นะครับ แล้วถ้ามีเศษใบเศษใบไม้อะไรเก็บออกหมดเลยเพราะว่าถุงเนี่ยมันจะมีความร้อนพอมีความร้อนแล้วถ้ามันมีใบไม้อยู่เนี่ยมันจะ
อืม
เกิดการเน่า เกิดเชื้อราเกิดขึ้นได้นะครับ นี้เราก็ ใส่เข้าไปนะ ก็ใส่ให้ได้มากที่สุดนะจริงๆแล้วอาจจะใส่ได้ถึง ถ้าเป็นถุงเล็กก็ประมาณสัก 3-4 ต้นนะครับ จากนั้นก็เราก็ ทับถุงเนี่ยนะทับถุง นะ แล้วก็มัดนะครับ การมัดนะฮะ เราจะมัดแล้วก็โยงนะครับโยงขึ้นไปข้างบนนะถ้าไม่งั้นบางที ฝนมันตกเนี่ยมันจะ ยุบลงนะครับอันนี้เราก็
อืม
มัดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ที่เราเสียบไว้อันนี้เสียบไว้นานเลยนะ
อือฮึ
เสียบไว้นานแล้ว
อ๋อแต่มันสด
นะครับ อันนี้เป็นนักศึกษา ที่มาทำงานที่บ้านเนี่ยเขา เสียบนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเกิน1 เดือนแล้ว นะครับแล้วเราก็ จะแกะออกนะครับแต่ความจริงถ้าจะให้ดีเนี่ยน้องจิ๊บ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเรา
อืม
จะต้อง ค่อยเปิดปากถุงไว้นะ
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะว่าวันนี้ เปิดปากถุงไว้นิดนึงอย่างเงี้ยนะ แล้วอีกประมาณสัก5
อืม
วัน 7 วันมาเปิดเพิ่มไปอีกอะไรเงี้ยเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเขามีการปรับตัวเพราะว่าอากาศข้างใน กับข้างนอกเนี่ยมันแตกต่างกัน ยกเว้นในกรณีที่มันอยู่ในถุงนานจริงๆแล้ว มันเชื่อมติดกันได้ดีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเราสามารถเอาออกมาได้นะอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์
ไหนเป็นยังไงคะดูยังไงคะว่ามันติดแล้วหรือว่า
นะครับ อันนี้ก็ เนี่ยเห็นก็ตอนนี้ ใบก็ยังคงอยู่แต่ต้นนี้ติดแน่นอนนี่อยู่ข้างนอกมานานแล้วต้นนี้นะแล้วพลาสติกที่มีอยู่ตรงนี้นะเราต้องกรีดออก
อือฮึ
นะแต่ว่าเราจะยังไม่กรีดทันทีนะ ใช้เวลาสัก3 เดือนแล้วค่อยกรีดอันนี้ติดแล้วนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเอา มีดมากรีดก่อนนะครับ ติดตรงนี้ออก
อืม
เชือกฟางนะติดแล้วเชือกฟางออก เนี่ยเราจะเห็นว่า
ขอดูใกล้ๆขอดูใกล้ๆนะ
มันเชื่อมติดกันดีแล้วนะครับเราลองดู เห็นไหมแผลเชื่อมติดแล้ว นะนี่ก็สวยนะถ้ากระถางนี้เราเอาไปเปลี่ยน
อ๋อ
ภาชนะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะทำให้ยอดพันธุ์ดีนี่มันโตเร็วขึ้น
อ๋อ ค่ะนี่คือเราได้มะขาม
นะครับ
อะไรนะคะอาจารย์มะขาม
มะขามเลื้อยแล้วนะมะขามเลื้อย
มะขามเลื้อยหรือว่ามะขามอะไรนะคะอีก
มะขามน้ำตกหรือมะขามเลื้อย
มะขามน้ำตกอ๋อ
นะครับก็ถ้าเอาใส่กระถางสวยๆแล้วมันตกกระถางก็จะเป็นเหมือนบอนไซ
มันมีลูกไหมคะ
ที่เป็นตกกระถาง
มันมีลูกไหมคะหรือประดับอย่างเดียว
มีลูกครับมีลูกครับมีสามารถมีลูกได้
อ๋อ
นะครับ
โอเค
อันนี้ก็ มีคนสนใจเยอะนะฮะตรงมะขามน้ำตกเนี่ยตรงนี้นะ
ค่ะก็
เขาจะเลื้อยเองไม่จิ๊บมันมีเทคนิคอีกอันหนึ่งถ้าสมมติว่า เราคิดว่าถ้ามันตกกระถางนี่มันจะ เลื้อยลงดิน
อ่าฮะ
นะเราอาจจะใช้ไม้ดามก่อนนะ ดามให้กิ่งพวกนี้มัน สูงขึ้นมาจนในระดับที่เราพอใจ
อ่าฮะ
ถ้ามันสูงพอแล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไม้ที่ดามเนี่ยออกมันก็จะตกลงมาครับนะครับอันนี้ก็จะเป็น มะขาม เลื้อยที่สามารถที่จะเป็นไม้ ประดับหรือไม้ตกแต่งบริเวณบ้านได้โดยเฉพาะคนที่ทำชื่นชอบเรื่องของบอนไซครับ
ค่ะ ค่ะมีคำถามติดตามถามได้ที่ไหนคะอาจารย์
ครับก็ถามตรง เกษตรสุข by Pawin นะแล้วเราจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับ
ค่ะ ฝากติดตามหน่อยค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะผมกับน้องจิ๊บนะครับ
อ๋อมันจะติดแล้ว